SEUB TALK SPECIAL Presented by ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน บริษัท เท็กซ์ไทล์ แกลลอรี่ จำกัด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัด มหาชน และบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ครับนี่ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของ รายการสืบทอล์กตอนพิเศษที่เรารำลึก 32 ปี สืบนาคะเสถียรนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสัญลักษณ์มูลที่สืบนาคะเสถียรมาเลยนี่ครับ พวกกวางผา ตัวนี้เขา ทำให้สตาฟใส่กันนะครับเวลาไปทำงานก็จะใส่ตัวนี้กันประกาศว่าฉันมาจากมูลที่สืบเราก็ภูมิใจในสัญลักษณ์เนี่ย ตอน 20 ปีว่าจะ rebrand คณะกรรมการบอกเฮ้ยมันไม่สวยตรงไหน ก็ดูมันก็สมบูรณ์แบบเนาะ จะดูแบบเป็นวินเทจไปหน่อยนะครับ เนี่ยกวางผา กระโดด ข้ามนี่เปลวเพลิงนะครับ บนใบปอสาขอบมีลายกระหนก นะครับ ในคืน ราตรีประดับดาว ตัวมูลที่สืบนะครับเสถียรนี้ต้องมีนะครับ อย่าเปลี่ยนรูปแบบนะครับเพราะว่าเนี่ยคือ ไม้นะกิ่งไม้อันนี้ใบออกมานะครับ แล้วก็ พี่ปัญญาชัยคำเนี่ยคนออกแบบเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่ามีคนแกคงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่เป็นเปลวเพลิง มองเห็นว่าตัวนี้อ่านได้ว่าสืบ ใครอ่านได้บ้าง นี่พี่ปัญญาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ผมกับพี่ปัญญาชัยคำไม่รู้จักกัน ผมมาทำงานก็ในช่วงประมาณ15 ปีนะครับในครึ่งหนึ่ง ของอายุมูลที่สืบนะครับเข้ามาใกล้ชิดก็สัก12 13 14 15 ปีเนี่ยมาทำงานแล้ว ตอนนั้นนี่ก็32 ปีแล้วนะฮะก็ทำมามากกว่าครึ่งหนึ่งแต่ตอนที่เขาทำสัญลักษณ์เนี้ยนะครับ ตอนแรกมีพี่อาจารย์ด้านหนึ่งด้านสถาปนิกออกแบบเป็นเส้นทางเดินมี ดวงตะวันสีแดงเป็นจุดหมายใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ผ่านคณะกรรมการนะฮะก็มี พี่ปัญญาชัยคำเนี่ยถูกไหว้วานมาแล้วก็ออกมาตัวนี้ใช่เลยนะฮะทุกคนก็ยอมรับมาก กวางผากระโดดข้ามเปลวเพลิงบนใบปอสาในคืนราตรีประดับดาวกว่าผมจะท่องได้นี่ก็ เยอะเหมือนกัน กวางผาก็เป็นสัญลักษณ์ของคุณสืบเป็นสัญลักษณ์ของนักวิจัยนักวิชาการนะกระโดดข้ามอุปสรรค อาจารย์ปัญญาชัยคำเนี่ยเป็นศิลปินก็จริงแต่อยู่ในชมรมนักนิยมธรรมชาติแล้วก็เคยไปดู พี่สืบนาคเสถียรกับนักวิชาการเนี่ยนะครับ ศึกษาวิจัยกวางผาแต่คุณปัญญาชัยคำไม่เคยเจอกวางผา พี่ปัญญาเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ มาเจอกับผมจริงๆตอนเดินแม่วงนะครับเมื่อ9ปีที่แล้วพี่ปัญญามาแถวถนนสายเอเชียแล้วก็มาแนะนำตัวเอง ผมก็ลืมแบบพี่ปัญญามีคนบอกเนี่ยพี่ปัญญาที่ออกแบบสัญลักษณ์เราไงคุณภานุเดชเตือน ก็ได้คุยกัน นะฮะแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ คุณพี่ปัญญาก็บอกว่าใบปอสาเนี่ยเป็นพืชเบิกนำเวลาป่ามันโดนทำลายเนี่ยนะฮะต้นปอขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยลายกระหนกตรงนี้ก็สื่อถึงความงามที่ธรรมชาติเนี่ยมอบความงามให้มนุษย์นะสื่อถึงความอ่อนโยน นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคเปลวไฟนะฮะ กวางผาเองเนี่ยนะครับในคืนราตรีประดับดาวก็คือราตรีประดับดาว ก็ ภาษาฝรั่งก็เรียก Starry Night ใช่ไหมฮะก็เป็น ชื่อบทเพลงด้วยนะฮะไม่ใช่ชื่อบทเพลงเป็นท่อนสำคัญของบทเพลงชื่อวินเซนต์ใช่ไหมฮะ มันมีภาพ Starry Night หรือภาษาไทยพวกศิลปินเนี่ยอย่างพี่ปัญญาเขาเป็นจิตรกรก็ใช้คำว่าภาพราตรีประดับดาวผมก็เป็นสายวิทยาศาสตร์ผมก็ไม่รู้นะครับนึกว่าเป็นแบบ อะไรราตรีประดับดาวเป็นเพลงแบบสุนทราภรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในคืนราตรีประดับดาวก็เท่ดีนะครับพี่ปัญญาไม่เจอกวางผาแต่ว่าวันนั้นเนี่ยพี่ปัญญาอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งพี่สืบเนี่ย สำรวจกวางผาแล้วถูกไฟป่าล้อมรอบแล้ววันนั้นเราสูญเสียเจ้าหน้าที่วิจัยซึ่งเป็นลูกน้องของพี่สืบไป พี่ปัญญาบอกว่าผมไม่เจอกวางผาแต่ว่าผมจำได้ถึงความตาย จำได้ถึงความตาย นะฮะ แล้วพอวันออกแบบจริงๆอ่ะพี่ปัญญาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมก็เลยต้อง ไปดอยม่อนจอง เพื่อจะให้ได้เห็นกวางผาก่อนจะมาวาด ก็มีคนพาไปก็ไม่เจอทีกวางผามันเห็นยากไปนั่งแล้ว มันยืนอยู่ไม่ได้มันเป็นหน้าผาก็ไปนั่งอยู่เตรียมเสบียงไปกินมี ขนมขบเคี้ยวไปแล้วคนอื่นไปหมดบอกเดี๋ยวผมเดินกลับเองสักพักก็ส่องกล้องไปก็เจอกวางผาก็เลยกลับมาวาด นะครับแล้วก็อันนี้ก็มาแปลงเป็นกราฟิกนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเราก็ใช้สัญลักษณ์เนี้ยนะครับมาโดยตลอดนะฮะกวางผาคือราตรีประดับดาวแต่ว่าวันนี้ พี่ปัญญาเสียชีวิตไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ล่ะว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าเอาเป็นว่า ผมไปค้นพบเรื่องหนึ่งซึ่งมัน ในส่วนตัวแล้วผม มันน่าทึ่งมาก ผมก็มาสนใจเรื่องศิลปะใน หลังๆเนี่ยนะครับ มีวันหนึ่ง ผมได้รับชวนไปช่วยเขาจัดคอนเสิร์ต ของศิลปิน ท่านหนึ่งนะครับหลายๆท่านอาจจะคุ้นหูชื่อคุณอารักษ์อาภากาศ จัดที่หอศิลป์ก็เป็นความบังเอิญบอกว่าเฮ้ย ผมก็นั่งเป็นคนสัมภาษณ์คุณอารักษ์เนี่ย คุณอารักษ์ก็บอกว่าเล่นที่หอศิลป์เนี่ยผมขอ เปิดร้องเพลงฝรั่งให้คนฟังก่อน ผมอยากร้องเพลงวินเซนต์เราอะไรของวินเซนต์ แล้วก็บอกแล้ว Starry Starry Night อ๋อพี่ผมเคยฟังผมก็บอกไปงั้น อ่ะโอเคพี่จะร้องสักครึ่งท่อนแล้วกันร้องสักครึ่งหน่อยนึงแล้วก็พี่ก็ไปร้องเพลงพี่แต่ว่าพี่จะเอาบรรยากาศหอศิลป์อยากร้องวินเซนต์ผมว่าอ๋อพวกศิลปะศิลปินเนี่ยหลายๆคนเขามีแวนโกะเนี่ยเป็น ศิลปินประจำใจ พลังของแวนโกะเนี่ยมันมีพลังต่อศิลปินไทยเยอะ แวนโกะนี่เป็นศิลปินสายเขาเรียกว่าลัทธิประทับใจ Impressionist แต่ว่ามันไม่ใช่ Impressionist ที่แบบ ออกมาแบบในขนบวาดเหมือนจริงเป๊ะวาดวิวสวยโอ้ภาพวินเซนต์แวนโกะนี่สีเขาฉูดฉาด เพราะมันเป็น Impressionist แบบใหม่ ซึ่งใช้สีที่มัน เป็น surrealistic หรือสีที่มันเหนือจริง แล้วเขาก็ แวนโกะนี่ตายไป 160 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ศิลปินไทยเนี่ยเขาจะนิยมแวนโกะทั่วโลกก็ภาพแวนโกะนี่ก็ขายเป็นพันล้าน นะครับ <coughs> หลังจากตายแล้วนะฮะ ทีนี้ ผมก็จะจำเป็นต้องเป็นโฆษกเป็นพิธีกรคุยกับคุณอารักษ์อาภากาศหลังจากเพลงวินเซนต์ ผมนั่งอยู่ด้วยเลยล่ะ ผมก็ไป search อาจารย์ Google ใช่ไหมฮะว่าคืออะไร แว็บแรก พอ search เข้าไปปุ๊บ ผมไม่รู้ด้วย ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อ วินเซนต์ผมก็ search ว่า Starry Starry Night แบบเราอะนะฮะ ใน Google ขึ้นคำว่าราตรีประดับดาวพรืดทั้งหน้าเลย ผม เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย ผมก็นั่งนึก เฮ้ย ราตรีประดับดาว ผมนั่งท่องสัญลักษณ์ของสืบนาคะเสถียรว่ากวางผากระโดดข้ามเปลวเพลิงบนใบปอสาในคืนราตรีประดับดาวอยู่ 20 ปี เหรอ มันคือ ภาพ เลยวะภาพราตรีประดับดาว คือภาพที่ผมว่ามันเดินมากเลย ที่มีเมฆม้วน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 เป็นฉากสีน้ำเงิน แล้วก็ม้วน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 ไอ้ภาพนี้แหละเขาเรียกภาพ Starry Starry Night ศิลปินไทยเรียกภาพราตรีประดับดาวของวินเซนต์แวนโกะ ผมไอ้ยะ แล้วไอ้ภาษาอังกฤษผมก็ดียังเลยอ่ะไม่เคยรู้หรอกภาษาฝรั่งร้องไง เพลงสากลก็ชอบฟังแต่ว่าไม่เคยรู้เนื้อ โอ้โห Starry Starry Night Paint your palette blue and gray Look out of the summer day with eyes of snow the dark and on my soul เฮ้ยผมก็น่าสนใจแล้วนะ เฮ้ยนี่เป็นภาพของศิลปินนี่แบบ ระบายสีที่จานอ่ะจานสีสี blue สี gray โอ้ใน summer day เฮ้ยแล้วก็มัน with eye that know it's darkness in my soul เข้าไปในจิตวิญญาณ ก็อธิบายท่อนแรกก็จะอธิบายเรื่อง ธรรมชาตินะลัทธิ Impressionist มีเงาของภูเขา Sketch the tree and ดอก daffodil Catch the breeze and the winter chill นะจับลมหายใจจับสายลมนะฮะจับ ไอ้ ลม ในฤดูหนาวมาใน สีที่ตัดอยู่กับสีขาวหิมะอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็ดตรงที่ว่าท่อนแยกเขาอะ Now I understand what you try to say to me, how you suffer for your sanity, how you try to set them free. ศิลปะนี่มันทำให้คนหลุดออกจากความไม่รู้เหมือนกับเราศึกษาอะไรใช่ไหม How you try to set them free, they did not listen, they did not know how, perhaps they listen now. เฮ้ย วินเซนต์เนี่ยพยายามที่จะ วาดรูป หาความเสรีภาพหาอิสระหลุดพ้นจากพัฒนาการของความไม่รู้ ของมนุษยชาติของไม่มีใครเข้าใจกันหรอกหาว่าแกเป็นคนบ้า ใช่ไหมฮะแกก็อยู่แบบจนๆขายรูปก็ไม่ได้มีน้องชายคอยดูแลจนวินเซนต์ตายอ่ะตายหลังจากอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็ หน้าหนาวมองออกไปนอกหน้าต่าง นอกช่องที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะแล้วเขาไม่ให้เขียนรูปด้วยก็ต้องสเก็ตมือแล้วต้องลงไปเขียนข้างล่างเพราะกลิ่นสีน้ำมันมันอาจจะรบกวนคนอื่น แล้วก็มองออกไปก็ได้ภาพ ราตรีประดับดาว ซึ่งเขาก็ตีความว่าภาพนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของความตายทั้งเรื่องของหิมะทั้งเรื่องของอะไร มีเรื่องของแต่ว่าดาวเนี่ยมันเป็นความหวังที่มองเข้าไป คล้ายๆแสงดาวแห่งศรัทธาด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับผมก็ว่าก็คงใช่ผมก็คิดว่าราตรีประดับดาวเดิมของพี่ปัญญาเนี่ยคงมองถึงแสงดาวแห่งศรัทธาของนักกิจกรรมนะครับเพลงของจิตรภูมิศักดิ์นะฮะ กลายเป็นว่าพี่ปัญญาเป็นจิตรกรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าพี่ปัญญาคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่า พี่ปัญญาโยงชีวิต คู่ขนาน ของวินเซนต์แวนโกะที่ไม่มีคนเข้าใจ กับสืบนาคเสถียรเลยเลือกให้กวางผาอยู่ในคืนราตรีประดับดาว ไม่ทราบนะฮะพี่ปัญญาไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วท่านเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผมคิดเอาเองพอผมนั่งก็นั่งแปลเพลง โดยเฉพาะว่าเฮ้ยคุณต้องเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนในการที่ไม่มีใครเข้าใจคุณเลย วินเซนต์เนี่ยเขาพ่อเขาเป็นนักบวชนะนักเทศ ก็ไม่ได้เป็นจิตรกรหรอกตอนแรกก็จะไปเป็นนักบวชก็ไปลองเทศดูปรากฏว่า วินเซนต์แวนโกะนี่ก็พูดไม่รู้เรื่องใครก็ไม่เข้าใจ ก็เลยเป็นนักเทศไม่ได้ นะครับก็เลยในสุดไปขายรูปก็เป็นคนจริงใจอ่ะ ว่าเมื่อก่อนศิลปินก็หลอกขายรูปทำปั่นราคากันไป แวนโกะก็ไปบอกคนจะมาซื้อบอกภาพนี้ไม่มีอะไรหรอกไม่ซื้อเลยอะไรเงี้ยจนโดนไล่ออก แทนที่จะขายรูปได้จนที่สุดก็มาวาดเองก็ไม่มีใครเข้าใจวาดแรกๆวินเซนต์ก็ใช้สีแบบ สีทึมๆเป็นเชิงสัญลักษณ์แต่ตอนหลังก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีฉูดฉาดหลังพบกับโกแกง นะครับ แวนโก๊ะก็มีชีวิตที่รันทดนะฮะถูกตัดหู ก็มีหลายทฤษฎีว่าตัดไปให้คนรักที่เป็นโสเภณีหรือทะเลาะกับโกแกงแล้วโดนตัดหูแต่ว่าที่แน่ๆก็คือชีวิตแก suffer มากนะฮะ เนี่ยในเพลงเขาก็บอกเนี่ย how you suffer for your sanity how you try to set them free นะครับแล้วก็ในเพลง Starry Starry Night เนี่ย ก็จะบอกถึง เพลงราตรีประดับดาวเนี่ย เห็นไหมฮะในท่อนต่อมาจากท่อนแยกแรกนะฮะ Starry Starry Night Flaming flower bright blaze swirling cloud in the violet haze ก็คือบรรยายรูปนะฮะไอ้ cloud ที่มันเหมือน swirling เนี่ยหมุนหมุนวนๆอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแล้วก็อธิบายว่าตัวเพลงเนี้ย คุณวินเซนต์เขาชอบวาดภาพชาวนาว่าอะไรเนี่ยก็บอกว่าวินเซนต์ในจิตใจของวินเซนต์ที่ ช่วยเหลือคนเยียวยาคนเนี่ยก็พยายามจะทำศิลปะเนี่ยเพื่อจะลบความปวดร้าวของผู้คนนะทำศิลปะออกมาเพื่อสะท้อนทำให้รู้สึกแบบโลกมันถูกโอบกอดด้วยศิลปินนะครับ แล้วก็วินเซนต์เขาก็ฆ่าตัวตายก็ซึ่งก็มันก็เป็นชีวิตที่คู่ขนานโดยที่ไม่มีใคร เข้าใจแก นะครับ แล้วก็ตัวคุณวินเซนต์เองเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงที่จนมากๆก็ใส่เสื้อผ้าซอมซ่อเหมือนคนจรจัด แล้วก็ทำงานอยู่ 2,000 กว่าชิ้นโดยไม่มีใครสนใจเลย ทำงาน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  ครับไม่ใช่เรื่อง ทำงานแบบปัจจุบันนะเขาก็ทำงานเยอะ ทำงานเหมือนสืบนาคะเสถียรไหม โดยไม่มีใครเข้าใจ ตอนนั้นการอนุรักษ์ก็ไม่มี พี่สืบเนี่ยอยู่ห้วยขาแข้งเนี่ย วิ่งไปทำงานเป็นคนแรกเลยนะ ที่แบบ นอกจากว่าออกไปเดินลาดตระเวนดูแลน้อง ทำงานวิชาการ ออกไปบรรยายให้นักเรียนฟังกลับมาดึกดื่น คุณเสกสรรประเสริฐกุลกับคุณเจียนันท์พิตรปรีชาเนี่ยนะครับเลขาธิการมูลที่สืบเป็นกรรมการก่อตั้งมูลที่สืบเนี่ย ที่มาตั้งมูลที่สืบช่วยกันเนี่ยเคยเล่าว่าประทับใจที่ว่า ไปหาพี่สืบเนี่ยก็ไปกินเหล้ากัน ไปกางเต็นท์อยู่ห้วยขาแข้งตั้งแต่ก่อนแกเสียชีวิตเนี่ย กินกันจนถึงตีหนึ่งตีสองคุณสืบเพิ่งกลับมาก็เมาอ่ะ พี่สืบบอกเฮ้ยใครมาห้วยขาแข้งเป็นธรรมเนียมต้องลากไปฟังสไลด์บรรยายเรื่องสัตว์ป่า อาจารย์เสกสรรกับคุณเจียนันท์กับเพื่อนบอกเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอพอกลับมาก็มาจัดคอนเสิร์ต พี่แอดคาราบาวจัดคอนเสิร์ตระดมทุนไปช่วยพี่สืบกันใหญ่เลยตั้งแต่ยังไม่ตายนะคอนเสิร์ตแรกเนี่ย นะครับ คือพี่สืบใครไปเจอทำงานประทับใจ วินเซนต์ก็ขายรูปไม่ได้ไม่มีใครรู้จักวาดรูปไป 2,000 รูปวาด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 รูปพูดไปตะโกนสืบเนี่ยใช่ไหมตะโกนก้องจากลาวไพรตะโกนออกมาพูดในน้ำสัตว์ป่า วินเซนต์วาดรูปวาดรูปวาดรูป ชีวิตและความตายในที่สุดพี่สืบก็ยิงตัวตายวินเซนต์ก็ฆ่าตัวตายยิงตัวตายเหมือนกัน วินเซนต์แวนโก๊ะก็ยิงตัวตายเหมือนกัน นะครับ ในเนื้อเพลงของ Starry Starry Night เนี่ย ในท่อนท้ายๆนะครับ ก็บอกว่าในผนังที่ว่างเปล่าเนี่ยนะครับ มันมีรูปวาดแขวนอยู่ กรอบรูปก็เอียงไปอะไรเงี้ย สายตาของ แวนโก๊ะที่จ้องมองโลกเนี่ยก็ เป็นสายตาที่มองโลกไว้แล้วไม่มีใครเข้าใจเขา นะครับมนุษย์ก็อยู่เหมือนคนมอมแมมคุณไม่รู้จักเขาหรอกคุณก็เป็นคนแปลกหน้า ไม่รู้จักเขาเลย แล้วก็แม้กระทั่งวันที่คุณสืบตายเนี่ยนะครับ คนที่แต่งเพลง Starry Starry Night ก็คือดอนแมคครีนแต่งในปี 1970 แวนโก๊ะตาย1น่าจะราวๆ186 กว่าๆนะครับร้อยกว่าปีร้อยกว่าเกือบ100 ปีมาดอนแมคครีนก็มาแต่ง Starry Night ดอนแมคครีนนี่เป็นศิลปินอเมริกันนะครับเพลงดังของเขาคืออีกเพลงนึงคือ American Pie ดอนแมคครีนมันเด็ดตรงที่ว่าประโยคของ Starry Starry Night เนี่ย ก็บอกว่า แม้ว่าคุณจะเจ็บปวดเนี่ยนะ how you suffer for your sanity how you try to set them free คุณจะพ้นให้คนหลุดพ้นจากความไม่รู้ให้คนอิสระเนี่ย คุณก็ แต่คนทั่วไปที่มองภาพคุณเนี่ยก็เหมือนกับวินเซนต์พยายามพูด they did not listen they not listen still perhaps they never will จนถึงวันที่ดอนแมคครีนแต่งเพลงอะจนถึงเดี๋ยวนี้ คุณเข้าใจสิ่งที่แวนโก๊ะคิดหรือเปล่า จนถึงเดี๋ยวนี้ เราเข้าใจสิ่งที่ สืบนาคะเสถียรพยายามจะสื่อสารกับเราหรือเปล่า คุณเพิ่มศักดิ์คณิตชาติ หัวหน้าเขตห้วยขาแข้งคนปัจจุบันเนี่ยแกเป็นนักถ่ายภาพฝีมือดี แกถ่ายภาพโพสต์เฟซบุ๊กให้ผมดูบ่อย บ้านพี่สืบตั้งอยู่ที่ริมห้วยทับเสลา แล้วก็ แกคงตั้งกล้องไว้เนาะหัวหน้าบิ๊กเนี่ย แล้วก็มีทางช้างเผือกพาดผ่าน ไอ้ ท้องฟ้าเหนือบ้านพี่สืบนาคะเสถียร ไม่มีเมฆม้วนๆแบบแวนโก๊ะแค่นั้นเองแต่มีทางช้างเผือก ในคืน Starry Starry Night Perhaps they never will วันนี้เราเข้าใจแวนโก๊ะจริงๆไหม แล้วเราเข้าใจสิ่งที่ พี่สืบนาคะเสถียรคิด สิ่งที่พี่สืบนาคะเสถียร ตั้งใจจะทำให้พวกเรารู้ ปลดปล่อยเราจากความไม่รู้ หรือยัง เรารู้แล้วหรือว่า perhaps we never will สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน บริษัท เท็กซ์ไทล์ แกลเลอรี่ จำกัด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัด มหาชน บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสุขภัณฑ์ไฮโดรประเทศไทย จำกัด บริษัท ทีซี ฟาร์มาซูติคอล อุตสาหกรรม จำกัด บริษัทบัตรกรุงไทย จำกัด มหาชน บริษัทไทยเวียดเจ็ตแอร์จอยท์สต็อก จำกัด บริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้ง จำกัด มหาชน และธนาคารแห่งประเทศไทย